คำว่านำคุกเข้าวัดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมก็คือเน้นพัฒนาจิตใจ และรองลงมาคือพัฒนาอาชีพ เพื่อให้เขาไปต่อยอดหลังจากที่เขาพ้นโทษออกไปใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับครอบครัว นะดังนั้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมและก็อาชีพที่ติดตัวเขาออกไปหลังจากเขาพ้นโทษนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะไม่ให้เขาหวนกลับมา สร้างปัญหาให้กับสังคม
พระราชวชิรธาดา เจ้าอาวาสวัดพัชรกิติยาภาราม จังหวัดหนองบัวลำพู คือพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่มีความตั้งใจทำประโยชน์เพื่อชุมชน ถือเป็นสังฆะเพื่อสังคมที่น่ายกย่อง เพราะท่านคือผู้ริเริ่มโครงการนำคุกเข้าวัด คืนคนดีสู่สังคม โดยจัดสรรพื้นที่ภายในวัดพัชรกิติยาภารามกว่า 30 ไร่ เพื่อตั้งเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย เป็นพื้นที่แห่งโอกาสครั้งใหม่ของกลุ่มผู้ต้องขัง ให้ได้ฝึกพัฒนาอาชีพ ได้น้อมนำธรรมะมาขัดเกลาจิตใจ เปลี่ยนตนเองเป็นคนใหม่ เพื่อกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุข
จริงๆแล้วโครงการนี้ก็เริ่มต้น แรงบันดาลใจตัวนี้ก็คือไปได้พูดคุย กับผู้ต้องขังนะที่ เรือนจำกลางคลองเปรมนะช่วงนั้นเป็นการติดตาม การแกะสลัก ไม้ตะเคียนก็เข้าไปพูดคุย ก็เลยได้แรงบันดาลใจจากผู้ต้องขังที่เขามาสนทนาด้วย ขณะที่ไปดูงานอยู่ที่นั่น จะทำยังไงจะช่วยเหลือเขาได้ ก็เลยมีโครงการตัวนี้เป็นแรงบันดาลใจคิดที่จะ นำคุก เข้ามาไว้ที่วัดเพื่อจะสร้างเพื่อเป็นแหล่งช่วยเหลือเขา เป็นแหล่งขัดเกลาจิตใจเขาแล้วก็เป็นแหล่งฝึกอาชีพ ให้เขาเริ่มต้นก็คือได้ MOU กับส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูในขณะนั้น แล้วก็ท่านผู้บัญชาการเรือนจำหนองบัวลำพู ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู นะ และวัดพัชรกิติยาภาราม 4 หน่วยงานมาเซ็น MOU ร่วมกัน นะเพื่อจะสร้างเรือนจำ ไว้ที่วัดนะก็ได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดี
การจัดตั้งเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย นะครับเป็นเรียกว่าเป็นนโยบายของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะครับ ในเรื่องของการแก้ไข พัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังก่อนที่จะคืนคนดีสู่สังคมโดยการคัดย้ายผู้ต้องขังจากเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำพู ที่มีความประพฤติดีเหลือโทษไม่เกิน5 ปีตั้งแต่ชั้นดีขึ้นไปนำมาฝึกวิชาชีพที่เรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นเรือนจำชั่วคราว แห่งแรกของประเทศไทยที่ตั้งอยู่ในวัด นะครับซึ่งมีที่เดียว
จริงๆที่สำหรับสร้างเรือนจำชั่วคราวเนี่ย เดิมก็เป็นที่ของวัด แต่ตอนนี้ก็ให้ทาง เรือนจำ จังหวัดหนองบัวลำพู เข้ามาขอใช้ ทางกรมราชทัณฑ์มาขอใช้เพื่อสร้างเป็นเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยคือตั้งชื่อตามหมู่บ้าน30 ไร่ตรงนั้นเพื่อเป็นเรือนจำด้วยเป็นศูนย์ฝึกอาชีพ ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาเพื่อให้ผู้ต้องขังได้ มีเขาเรียกอาชีพในการหากิน
เรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยภายในวัดพัชรกิติยาภารามแห่งนี้เปรียบเสมือนบ้านแห่งโอกาสครั้งใหม่ของกลุ่มผู้ต้องขังชั้นดีที่มีโทษเหลือไม่เกิน5 ปีเพราะนอกจากจะได้ฝึกพัฒนาอาชีพแล้วพวกเขาก็จะได้รับการอบรมบ่มเพาะธรรมะจากพระราชวชิรธาดาซึ่งเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยเรื่องของการปรับเปลี่ยนตนเองให้มีกริยาอ่อนน้อมน่าคบหาพร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างเป็นสุข
จริงๆที่นี่ เพราะตามชื่อโครงการนำคุกเข้าวัดเพื่อคืนคนดีสู่สังคม ไม่นั้นกรอบในที่นี้จะเน้นเพื่อให้เกิด การกระทำ มากกว่าการเรียนรู้ คือเอาหลัก ปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีนะ นั่นก็กรอบที่ให้ผู้ต้องขังธรรมะที่ให้ผู้ต้องขังที่นี่ ที่เข้ามาย่างก้าวเข้ามาที่เรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยหรือที่วัดพัชรกิติยาภารามเนี่ย เป็นกรอบธรรมะง่ายๆก็คือ3อ 3อก็คือ1ออ่อนน้อม2ออ่อนหวาน3ออ่อนโยน อ่อนน้อมกายอ่อนน้อมก็คือ มืออ่อนเท้าอ่อน วาจาอ่อนหวานก็คือพูดเพราะที่ก่อประโยชน์ให้เกิดกับตนเองและเพื่อนร่วมงาน นะจิตใจอ่อนโยนก็มีสัมมาคารวะรู้จักที่สูงที่ต่ำ นั่นคือเป็นกรอบที่ให้เขาเน้นไปปฏิบัติ
และกิจวัตรในทุกๆเช้าหลังจากกลุ่มผู้ต้องขังทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะมาพร้อมกันที่ศาลาเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้เพื่อทำวัดสวดมนต์รับฟังธรรมะจากท่านเจ้าอาวาสและเหล่าพระอาจารย์เพื่อเตรียมจิตใจให้สงบก่อนที่จะแยกย้ายกันไปฝึกพัฒนาอาชีพตามกลุ่มกองงานของตนเอง
กิจวัตรประจำวันของผู้ต้องขังที่นี่ตื่นเช้ามาก็คงทำวัดสวดมนต์ นะตอนเย็นก็ทำวัดสวดมนต์อยู่ในโรงนอนและเขามีหน้าที่ที่รับมอบหมายอย่างไง ผู้คุมก็จะพาไปเช่นกองพัฒนาวัดก็จะออกมาพัฒนาวัด จริงๆตรงนี้ก็เน้นการพัฒนาคือเป็นการฝึกอาชีพอย่างกองพัฒนาวัดเนี่ยณปัจจุบันก็คือกองพัฒนาวัดทำงานอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือไปปรับปรุงซ่อมแซม อาคารน้ำอยู่ที่37ไร่ ส่วนหนึ่งก็ตัดหญ้าทำความสะอาดอยู่บริเวณข้างตำหนักดินนะ ในส่วนนี้เป็นการ เน้นฝึกเพื่อให้เขามีสมาธิ ในการทำงาน มีหลักในการทำงานเพื่อให้มีความสุข หลักในการทำงานให้มีความสุขก็เน้นหลัก4ต่อต่อที่1ก็คือต้องเต็มใจต่อที่2ต้องแข็งใจต่อที่3ต้องตั้งใจต่อที่4ต้องเข้าใจ ต้องเต็มใจก็คือถ้าทำงานชิ้นไหนที่ได้รับมอบหมายจากทาง พระอาจารย์หรือทางวัดผู้ต้องขังนั้นเบื้องต้นจะต้องมีความเต็มใจในงานที่ได้รับมอบหมายเมื่อผู้ต้องขังเขาเต็มใจแล้วบางทีก็อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคแดดร้อน ฝนตกปัญหาธรรมชาติหรืออาจจะเหนื่อยก็ต้องแข็งใจ ทำเพื่อให้งานประสบผลสำเร็จตัวที่3ก็คือต้องตั้งใจคำว่าตั้งใจก็คือให้มีสติ ในการทำงานเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด เมื่อตั้งใจแล้วต่อที่4ก็คือต้องเข้าใจเข้าใจก็คือใช้ปัญญาเพื่อทำงานนั้นให้บรรลุตามเป้าหมายตามที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็อาจารย์ก็ยังได้มอบหมาย อีก4ต่อเหมือนกันนะที่จะสอนให้ผู้ต้องขังที่เขาทำงาน4ต่อชุดที่2นี่ก็คือ ต่อที่1ต้องขยัน ต่อที่2ต้อง ไม่ประมาท ต่อที่3ต้องฉลาดรู้เท่าทัน ต่อที่4ต้องจัดการงานดีนะนั่นหลักการทำงานของผู้ต้องขังที่นี่ก็คือใช้หลัก4+4
หลักการทำงาน 4+4 ต่อ ที่พระราชวชิรธาดาได้แนะนำให้กับกลุ่มผู้ต้องขังนั้นเปรียบเสมือนแผนที่นำทางไปสู่การทำงานให้ประสบความสำเร็จที่ทุกคนได้นำไปเป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาและเรียนรู้ในกองงานของตนเองเช่นเดียวกับที่ศูนย์เรียนรู้คนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาที่มีหัวหน้าชูชาติเป็นผู้ดูแลชีวิตความเป็นอยู่และให้ความรู้เรื่องของการทำเกษตรกรรมกับกลุ่มผู้ต้องขังทุกๆคน
สำหรับหน้าที่ก็จะมองภาพกว้างๆดูแลทั้งเจ้าพนักงานและก็ผู้ต้องขังทั้งหมด แล้วก็การงานทั้งหมดภายในเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย ท่านเจ้าคุณก็ให้คำแนะนำในการดูแลผู้ต้องขังก็คือต้องควบคุมด้วยความเมตตาให้การแก้ไขให้เขามีงานทำได้โดย ไม่คิดที่จะหวนกลับคืนมา ในจุดที่เขาเป็นอยู่การทำแปลงเกษตรเราก็ให้คำแนะนำว่าการปลูกพืชแต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันต้องควบคุมแนะนำอยู่ตลอดนะครับในแปลงเกษตรไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งจีนผักกูดสวนไผ่แล้วก็ผักกวางตุ้งก็ ให้คำแนะนำ ทุกอย่างครับ
เรื่องเกษตรพอเพียงก็คือศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา แล้วก็อีกกรอบหนึ่งก็เป็น ที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในขณะนั้นและตอนนี้ก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ท่านได้ทรงประทานศูนย์เรียนรู้คนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงมาไว้ที่นี่ และก็ ทางเรือนจำเราทางวัดเรา ก็ได้ ให้ผู้ต้องขังได้ฝึก ในการทำเกษตรอินทรีย์ นะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา เพื่อเน้น ให้ผู้ต้องขังที่นี่เบื้องต้นได้มีอาหารเสริม นะที่ไม่ต้องปนเปื้อนด้วยสารพิษโครงการฝึกอาชีพตามศาสตร์พระราชาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะให้เขาฝึกลองผิดลองถูกอยู่ที่นี่ พอเขาพ้นโทษไปเขาสามารถเอาไป ประกอบ อาชีพเขาต่อยอดหลังจากพ้นโทษอยู่ที่กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเขาได้
ศูนย์เรียนรู้คนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงภายในเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตยนอกจากจะมีแปลงเกษตรวิถีอินทรีย์ที่เพาะปลูกพืชผักต่างๆแล้วก็ยังมีส่วนของกองงานเลี้ยงสัตว์ที่กลุ่มผู้ต้องขังช่วยกันดูแลให้อาหารสัตว์ทุกชนิดที่ถูกเลี้ยงไว้ในเรือนจำชั่วคราวแห่งนี้อีกด้วย
กองเลี้ยงสัตว์ เรียกว่ากองพัฒนาวัดกองเกษตรและกองเลี้ยงสัตว์เนี่ยสำคัญกองเลี้ยงสัตว์ ก็คือสัตว์ที่ ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ก็ซื้อมาถวายไถ่ชีวิตมาถวายก็ให้ผู้ต้องขังเลี้ยงก็ขยายพันธุ์ได้ ในระดับหนึ่งเพราะนั้นมูลของสัตว์เหล่านี้เป็นปุ๋ยชั้นดี ที่จะเอามาใส่พืชผัก เพราะนั้นกองพัฒนาวัดกองสัตว์กองเกษตรเนี่ย ตัวนี้คือถือว่าเป็น กองที่สำคัญจึงเชื่อมประสานกัน
ก่อนจะเข้ามาที่เรือนจำชั่วคราววัดพัชรกิติยาภารามกลุ่มผู้ต้องขังแต่ละคนอาจพบกับปัญหาชีวิตที่แตกต่างกันไปหากแต่เมื่อได้มาใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่และได้มารับฟังธรรมะจากท่านเจ้าอาวาสก็ทำให้ทุกคนมีจิตใจที่สงบเตรียมพร้อมเปิดรับโอกาสครั้งใหม่ในชีวิตอีกครั้ง
ปัญหาก็คือว่าช่วงแรกๆที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำ สภาพเราที่รับยากที่สุดก็คือทางบ้านทางครอบครัว นี่เลยคือปัญหาใหญ่ที่เราคิดมากที่สุด บางคนถึงกับหลุดไปก็มี ก็เราเป็นเสาหลักของครอบครัวทีนี้พอเราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วใครจะทำแทนอยู่ที่บ้าน พ่อแม่ก็แก่อย่างนี้ มันก็เลยทำให้เราคิดหลายๆอย่าง สภาพจิตใจมันก็ไปเลยทีนี้พอมานี่ปุ๊บ มาเห็นสภาพบรรยากาศอะไรโล่งไปหมดเลยทีนี้ พระอาจารย์ก็แนะนำอยู่3อย่างที่ให้ยึดถือไปเลยคือ กายอ่อนน้อม วาจาอ่อนหวาน ใจอ่อนโยน คำสามคำนี้ก็คือถ้าจำไว้มาปฏิบัติ ทำให้จิตใจเราเย็นลงได้ทันทีเลย คือเราไม่ต้องไปซีเรียสแล้วอะไรอยู่ข้างนอกจะเป็นอะไร คือเราทำอะไรให้อยู่ตรงนี้ให้มันดีที่สุด
ผมอยู่นี่ก็ปีกว่าๆมันผูกพันครับเพราะส่วนมากผมจะเป็นคล้ายๆตัวหลัก ก็เลยพาให้เขาทำเงี้ยผมก็เลยอยากหัดพวกน้องๆให้เป็นเผื่อเขาออกไปข้างนอกนี่ก็ได้มีอาชีพเสริม ก็เลยถึงแม้จะพ้นโทษไปแล้วก็คืออย่างว่าคือมันเป็นความผูกพันแล้วก็เป็นความปราณีของท่านด้วยอย่างเงี้ยครับก็คืออยากมาช่วยอีกอย่างก็ง่ายๆคือก็อยากได้บุญในตัวด้วยอย่างเงี้ย
ตามที่ เขาพ้นโทษไปก็ถือว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่ เนาะพอพ้นโทษออกจากเรือนจำไป ก็หวนกลับมาหรือบางคนไม่อยากจะกลับบ้าน นะไม่อยากจะกลับบ้านขออยู่ต่อ ก็คือเราทางวัดก็รับไว้เพื่อเป็นเด็กวัด ให้ช่วยงานของวัดช่วยงานในภาพรวมที่จะดูแลผู้ต้องขังเหมือนพี่ดูแลน้อง ตามโครงการนำคุกเข้าวัดเพื่อคืนคนดีสู่สังคมนั้น จริงๆต้องการจะให้โอกาสผู้ต้องขังที่ได้รับโทษตาม กฎหมาย นะแล้วให้เขามีที่ยืนในสังคม เพื่อ ให้เขาได้พัฒนาตัวเอง เรามาพัฒนาจิตใจเขา เรามาพัฒนาอาชีพให้เขา เพื่อส่งเขากลับไปอยู่ในชุมชน ให้เขาได้พัฒนาชุมชนที่เขาอยู่ให้มีความเจริญรุ่งเรือง นะให้อยู่ในกรอบของสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข